สวัสดีค่ะพบกับสาวอีกแล้วนะคะที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะกับช่องสาว Ford Promotion นะคะวันนี้นะคะสาวมารีวิวรถ Everest Sport นะคะตัวนี้เป็นสี Deep Crystal Blue นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะคะพร้อมระบบความปลอดภัยครบครันเลยนะคะราคาเพียง หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเป็นสี Deep Crystal Blue หรือว่าสีขาวมุกก็เพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะคะเป็น หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะตัวนี้มาพร้อมระบบความปลอดภัยนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบ อี บี ดี การกระจายแรงดันน้ำมันเบรกหรือระบบป้องกันการพลิกคว่ำก็มีมาให้นะคะแล้วก็ระบบป้องกันเสียภาพในการทรงตัวนะคะตัวนี้เนาะก็มาออปชั่นค่อนข้างจัดเต็มอยู่ในราคาพิเศษเบาๆนะคะแค่ล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเรามีแต่งอะไรให้บ้างนะคะเริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะด้านหน้านะคะตัวนี้ลูกค้าเลือกกระจังหน้านะคะเป็นกระจังหน้าม้ามัดแตงนะคะแบบมีไฟสามจุดตรงนี้นะคะเป็นสีดำเงานะคะซึ่งเอเวอเรสต์ปกติเนี่ยตัว ทุกอย่างที่ครอบจะเป็นสีดำเงามาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นสีดำเงาเพื่อให้เข้ากับพวกครอบต่างๆนะคะตัวนี้เนาะแล้วก็ฝากระโปรงตัวนี้ก็คือจะเป็นคำว่า เอเวอเรสต์นะคะซึ่งเป็นอะคริลิกนะคะมาจากโรงงานนะคะตัวนี้ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะคะคือเดิมๆจากโรงงานนะคะ ส่วนไฟหน้านะคะตัวนี้สาวอัปเกรดให้นะคะเป็นไฟหน้ามัสแตงนะคะเป็นไฟ Devil Blue นะคะสีฟ้านะคะซึ่งให้เข้ากับสีตัวรถนะคะซึ่งเป็นสีน้ำเงินนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็เพิ่มวงแหวนเหลี่ยมให้นะคะเป็น แอล อี ดี นะคะเพิ่มไฟมัดแตงสามขีดตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นไฟ daylight แบบวิ่งให้ด้วยนะคะตัวนี้เนาะ นะคะถ้าเป็นสี Deep Crystal Blue นี่มันจะมีเม็ดสีที่ตัวรถนะคะก็จะดูสวย ถ้าโดนสปอตไลท์แสงจะสวยมากเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่า โดน นอกสปอตไลท์ก็สีก็จะออกทึมนิดนึงนะคะ แล้วก็ครอบไฟหน้าจะเป็นครอบไฟหน้าเป็นแบบสีดำเงานะคะเช่นกันเลยเพื่อให้รับกับตัว พวกมือจับพวกแก้มข้างซึ่งจะเป็นสีดำเงานะคะส่วนตัวคิ้วล้อเองนะคะตัวนี้ลูกค้าอยากได้คิ้วล้ออารมณ์ประมาณแบบออฟโรดหน่อยนะคะจะเป็นคิ้วล้อขนาดหกนิ้วแบบมีหมุดนะคะแบบนี้ นะคะ อ่าคันนี้ขนาดหกนิ้วประมาณประมาณนี้นะคะขนาดหกนิ้วเป็นแบบมีหมุดนะคะสีดำด้านนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะลูกค้าเปลี่ยนแม็กนะคะตัวนี้เป็น แม็กนะคะลายสีปัดหน้าหน้าเงินนะคะตัวนี้ยาง มอนเตอร์นะคะสองเจ็ดห้าห้าห้า อาร์ ยี่สิบนะคะเป็น all terrain นะคะตัวนี้เนาะก็ ราคาก็ไม่ไม่สูงมากนะคะตัวนี้ลูกค้าก็ใช้ ไปพลางๆก่อนนะคะตัวนี้เนาะก็หล่ออยู่นะคะตัวนี้เนาะก็ดูเป็นสไตล์ออฟโรดอยู่แล้วก็พวกแก้มข้างกระจกหูช้างนะคะแล้วก็พวกมือจับรองเบ้ามือจับเนี่ยสาวให้เป็นอ่าเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะคะซึ่งบางไอตัวมือจับเนี่ยมันจะมาจากโรงงานซึ่งจะเป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะคะ อ่าแล้วก็ฟิล์มบานหน้าเป็นอ่าหกสิบนะคะรอบคันเป็นแปดสิบนะคะลูกค้าอยากได้ดำนิดนึงเพราะว่าอากาศเมืองไทยร้อนลูกค้าบอกนะคะแล้วก็สาวเพิ่มกันสาดให้แล้วก็ราวหลังคาเองถ้าเป็น Everest Sport จะเป็นสีดำเงาซึ่งพ่นมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ทำเพิ่มนะคะแล้วก็ชายบันไดนะคะเนี่ยค่ะมาดูชายบันไดกันชายบันไดก็คือจะเป็นสีดำมาจากโรงงานเลยซึ่งจะเป็นเฉพาะรุ่น Everest Sport นะคะตัวนี้เนาะ อ่า เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังตัวนี้เป็นไฟเราให้มาดูไฟเดิมกันบ้างนะคะไฟเดิมที่ไม่ได้แต่งนะคะก็คือเป็นไฟของ Ford เองก็ดูสวยอยู่นะคะแล้วก็เราเพิ่มเติมให้ก็คือที่สาวเพิ่มให้ก็คือจะเป็นครอบไฟสีดำเงาให้นะคะ แค่นั้นนะคะถ้าเป็นคำ Everest Sport ก็คือจะมีสติกเกอร์นะคะเขียนว่า Everest Sport ตัวนี้นะคะ อ่าถ้าเพิ่มคาดท้าย Everest ให้ด้วยนะคะแล้วก็ตัว Everest Sport เองก็คือจะมีกล้องมองหลังให้อยู่แล้วนะคะตัวนี้เนาะ อืม นี่ค่ะฝาท้ายเป็นฝาท้าย hands-free แล้วนะคะตัวนี้เปิดได้สี่แบบนะคะเปิดจากตัวนี้ก็ได้หรือเปิดจากกุญแจนะคะหรือเตะเปิดได้เลยนะคะหรือว่าจะเปิดจากข้างหน้าก็ได้นะคะโดยที่เราต้องพกกุญแจถ้าเตะเปิดนะคะตัวนี้คือสาวเตรียมส่งมอบให้ลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะตัวนี้พรม ห้าดี ลูกค้าเลือกแบบเป็นสีดำได้สีน้ำเงินนะคะถ้าเพิ่มถาดท้ายให้ลูกค้านะคะของที่ถอดก็คือจะคืนให้ลูกค้าจะเป็นตัวกระจังหน้าแล้วก็คาดท้ายนะคะ อ่าตัวนี้ เบาะแถวที่สามเป็นพับปรับมือนะคะตัวนี้ก็พับปรับง่ายๆเลยนะคะตัวนี้เนาะ ไม่ยาก ภายในก็ดูหรูหรานะคะแล้วก็เป็นสีงาช้างมันจะทำให้ดูรถดูสว่างขึ้นนะคะนั่งภายในก็คือบรรทุกได้เจ็ดที่นั่งเช่นกันนะคะแต่ว่าตัวนี้ก็คือรองรับน้ำหนักได้ถึงเก้าร้อยกิโลสามารถบรรทุกหนักก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็คือถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่ ขายดีที่สุดในตอนนี้นะคะตัวนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดู ภายในด้านหน้ากันบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ ภายในนะคะตัว Everest Sport เองเนี่ยสาวเพิ่มให้ตัวคัพเพจตรงชายบันไดให้นะคะเนี่ยค่ะสาวให้ลูกค้าเลือกนะคะเป็นพรม ห้าดี เป็นสีฟ้านะคะลูกค้าเลือกได้ค่ะว่าอยากได้สีอะไรนะคะตัวนี้เนาะเป็นพรม ห้าดี เลือกได้เลยนะคะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะฝั่งคนขับนะคะปรับได้หกทิศทางนะคะตัวนี้เนาะนี่เลย นะคะก็ถ้าเป็น ตัว Everest Sport นะคะเบาะจะเป็นเดินด้ายสีน้ำเงินนะคะซึ่งเป็น ทำให้ดูสปอร์ตขึ้นนะคะทุกอย่างจะเป็นเดินด้ายสีน้ำเงินทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะคะก็จะเดินด้ายเป็นแบบฝ้ายนะคะสีน้ำเงินนะคะก็ดูสวยพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะนี่ค่ะพร้อม cruise control ให้นะคะตัวนี้เนาะนี่แล้วก็ตัวคอนโซลเองก็จะเป็นเนี่ยค่ะเป็นหนังเดินด้ายสีน้ำเงินเช่นกันนะคะมาจากโรงงานนะคะจะทำให้ดูรถดูหรูหราดูพรีเมียมขึ้นนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้สิบ speed นะคะ พร้อมโหมดสปอร์ตนะคะ ไว้สำหรับลูกค้าอยากขับสนุกก็ใช้ตัวนี้เลยนะคะเนี่ยปรับลดหัวเกียร์นะคะ ตัวนี้ก็มีระบบป้องกันการลื่นไถลให้แล้วนะคะ ตัวนี้เนาะนี่หน้าจอทัชสกรีน แปด นิ้วเช่นกันนะคะ แล้วก็รองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะคะ ตัวนี้เนาะก็ใช้งานง่ายเป็นสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ดูภายในกันแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าอยากได้เป็นแคมเปญแบบไหนจะเป็นแคมเปญพร้อมชุดแต่งเต็ม หรือจะเป็นอดอกเบี้ยศูนย์นะคะ ลูกค้าก็สามารถทักมาได้ค่ะที่ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หรือ add ไลน์ ไอ ดี ตามเบอร์ด้านล่างนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย